โอ้โห
เจ้ย จำปาดงนะคะนี่นะคะสนิมขึ้นรถอีกแล้วนะคะ
ไผสิเก่งปานสนิม จ้าไปลงเขาแล้วบัดนี้
ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะคะ
ไป
มาเฝ้าสวนยาง มาแสนรู้นะคะ
แล้ว
นี่ฝาชีย่าหนิงเอาไปแล้ว
เกาะดีๆโอ้ยทั้งคนหมาก็สองตัว
โอ้
ผูกลงเขาไปแล้วสนิม
ลงเขาไปแล้วนะคะ วันนี้
นี่ โอ้
ได้
ไปลงเขาโอ้โห
นี่แหละ ขึ้นรถแบบโอ้โหเนาะยัง
เอา เก่งจังเลยเก่งมากนะคะสนิม นี่เซียนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้ว โอ้ ตัวนี้ไม่ได้ไป
เจ้าแว่
อันนี้ก็อยู่เฝ้าสวน
ก็เป็นพนักงานวิ่งตามหลัง
เฝ้าสวนยางพาราต่อไป
โอ้ไม่ไปโอ้อยู่เฝ้าสวน
โอ้ เฝ้าสวนจริงๆ
คนสิอยู่เฝ้าสวนเฝ้าเถียง โอ
นี่นะคะ
้ ยเจ้าแว่เป็นไม่สนใจ
ไป เดี๋ยวเราไป
ไปนอนเฝ้าเถียง
ไอ้สนิมกับดอกเห็ดลงไปแล้ว ขึ้นเขา เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปหา
เราก็ขึ้นไปต่อ
เจ้าแวเอ้ย เจ้าไม่ไปกับเขา เจ้าเฝ้าสวนเด้อ สนิมกับดอกเห็ดลง เขาไปแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ